เดี๋ยวต้องจับหางเอาไว้ มันจะได้ไม่ต้องดิ้น แล้วแล้วก็ต้องไปล้างมืออีกแล้วค่ะ
ในในดูตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่ค่ะ
อ่าเอาใส่ถุงไว้ลูก
ถุงแล้วก็ วางไว้
อืม
ไป แล้วตัวนั้นไม่กิน
เอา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 
อ้าวทำไมมันดิ้นลงไฟแล้วล่ะ
เอาเอาเอา
อ้าว ตายจ้อย
ตายแน่ๆ ตายเอง
เมื่อคืนก็นั่งกินน้ำกันเลย
จะมา มาจับ เอ้ย เราจับปลาไปแล้ว แล้วเราจะมากินปลาที่มาจากบ่อ และก็ทำเอง
อืม ชิมดูซิเป็นไง
ก็กินไปแล้ว
บ่อยู่หน้าว่า
โอ๊ย
พอดอก
อร่อย ไปจับปลาก่อน
นี่
มัน